ต้องมีค่าใช้จ่ายก็มีค่าน้ำค่าไฟ เพราะเป็นนวัตกรรมทางจิตวิญญาณเป็นเครื่องพลัง ที่ปล่อยพลังงาน ดึงดูดพลังงานจากต่างมิติมาเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็ปล่อยขึ้นสนามพลังงานนี้ออกมาให้เรา คนที่มีรหัส 16 หลักก็จะได้รับพลังงานนั้น เต็มๆเที่ยงตรงและแม่นยำเมื่อเรามีสภาวะแห่งความว่าง มีสภาวะแห่งความว่าง ราคานี้ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น นะราคานี้นะ ราคานี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ 1,234 บาท แต่มันพีคกว่านั้น ถ้าเรารีบตัดสินใจวันนี้ คนที่ซื้อโปรโมชั่นรายปี จะได้ไปเจอสัมผัสพลังงานจริงๆ กับเครื่องพลังงานควอนตัมเม็กที่โคราช จะได้จับเจอกับครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านจบกิจแล้ว สัมผัสกระแสบารมีท่านตัวเป็นๆที่โคราชในวันที่ 22 23 24 ที่จะถึงนี้ แม่ครูจะเปิดบ้าน แต่คนที่จะมาได้คือ คนที่ต้องซื้อคอร์สรายปีเท่านั้น ถึงจะมา ร่วมกิจกรรมนี้ได้ นะคะมีข้อแม้ทำไมต้อง ไม่คนทั่วไปเหมือนทุกรอบล่ะ อาจจะมีคำถาม เพราะว่ามีคนที่ไม่ใช่ มีคนที่ไม่ได้มาเรียนรู้แต่มาด้วยแฝงมาด้วยผลประโยชน์อื่น แฝงมาด้วยอวิชชา ในเข้ามาในบ้านแม่ครู เข้ามาหาผลประโยชน์ในบ้านแม่ครู แม่ครูก็เลยต้องป้องกันคนกลุ่มนี้ไว้ ไม่ให้มาไม่มีสิทธิ์บ้านแม่ครูไม่ใช่วัด ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ใครจะมาก็ได้ ก็เลยต้องมีข้อแม้ว่าคนที่จะมาบ้านแม่ครูต้องซื้อคอร์ส รายปี 1,230